หนึ่งในไม้มงคลเก้าอย่างที่แนะนำให้ปลูกที่บ้านควรจะต้องปลูกที่บ้านในวันนี้ มาดูชนิดแรกกันนะคะ ต้นนี้คือชื่อเศรษฐีก้านทอง นิยมปลูกกันมาตั้งแต่โบราณ ปลูกไว้ที่บ้าน เพื่อเรียกโชคลาภเงินทอง เป็นความเชื่อที่สืบต่อกันมาลักษณะต้นเศรษฐีก้านทอง ต้นของเขานะคะ ก็จะมีก้านสีทอง สวยงามจริงๆนะคะ ดูฟอร์มไม้ นี่คือเศรษฐีก้านทอง ผู้ที่ชอบเลี้ยงไม้มงคล ว่านมงคลควรจะต้องปลูกเอาไว้ที่บ้าน เป็นได้ทั้งไม้ประดับที่สวยงามนะคะ แล้วก็เป็นว่านมงคล นะคะ เรียกความโชคดีโชคลาภ เงินทองมาที่บ้านนะคะ ชื่อของเขาก็ดีอยู่แล้วก็คือเศรษฐีก้านทองหาปลูกกันไว้หนึ่งในไม้มงคลเก้าอย่างที่ครูจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ นี่คือเศรษฐีก้านทองนะคะ เงินไหลมาเงินไหลมาก็เป็นไม้มงคลที่ชื่อดีมีความเป็นมงคลนิยมตั้งเอาไว้ที่บ้านเรือนที่กิจการร้านค้าต่างๆนั่นก็คือเงินไหลมาเขาจะมีหลายแบบต้นที่เห็นนี้ก็จะเป็นเงินไหลมาด่างมีทั้งแบบธรรมดาและแบบใบด่างก็ จะใช้แบบไหนก็ได้นะคะขอให้เป็น เงินไหลมานะ ต้นที่สามเศรษฐีขอดทรัพย์ไม้มงคลที่ควรต้องปลูกเอาไว้ประจำบ้านเรือนเพื่อเสริมความโชคดี เป็นไม้มงคลที่ปลูกสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณ ก็เศรษฐีขอดทรัพย์ ลักษณะใบก็จะคล้ายกับใบหอมจะม้วนงอตรงปลายใบความเชื่อนะคะหากม้วนงอเยอะๆอันนี้ก็จะส่ง ถึงสถานะทางการเงินที่บ้านนะคะก็จะเป็นไม้เสี่ยงทายตรงนั้นตามความเชื่อที่สืบต่อกันมานะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งไม้มงคลที่ทุกบ้านควรจะต้องปลูกต้องมีเอาไว้ นั่นก็คือต้นเศรษฐีขอดทรัพย์ขยายพันธุ์โดยการแยกกอ ชอบอยู่ตรงที่แสงประมาณสักครึ่งวันนะคะให้ตั้งเอาไว้ บริเวณหน้าบ้านนะคะก็ลักษณะการตั้งก็ให้ตั้ง แบบนี้ได้นะคะก็หาฐานตั้งสูงสูง ไม้มงคลต้นที่สี่ที่ทุกบ้านควรปลูก นั่นก็คือกวักมรกต กวักมรกตก็เชื่อว่าเป็น ไม้มงคลพลังบวก ปลูกเอาไว้ก็จะดึงดูดสิ่งดีๆดึงดูดความโชคดีและเป็นไม้เสี่ยงทายในเรื่องของโชคลาภและตัวเลขผู้ที่ชอบเสี่ยงทั้งหลายก็ให้ปลูกเอาไว้นะคะสำหรับกวักมรกตนะคะอีกทั้งก็ยังเป็นไม้มงคลที่ดูแลง่ายมีความอึดมีความทนนะคะก็เป็น ไม้มงคลที่แนะนำในวันนี้เป็นต้นที่สี่ จากไม้มงคลเก้าชนิดที่แนะนำให้ปลูกนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในต้นถัดไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามนะคะ